แรงอาฆาต ผีม้าบ้อง พระจันทร์เต็มดวง ลอยเด่นอยู่กลางแผ่นฟ้า ที่มีแสงดาวทอประกายริบหรี่ ประดับแต่งแต้มอยู่ไม่กี่ดวง หลังจากไอ้สอน แยกย้ายจากกลุ่มเพื่อนๆที่พากันไปดูหนังกลางแปลง ที่วัดใกล้ๆบ้าน มันก็ปั่นจักรยานคันเก่า มาตามถนนลูกรัง ที่ชาวบ้านใช้สัญจรกันเป็นประจำ ซึ่งสองข้างทาง จะเป็นท้องนา สลับกับป่าอ้อย และที่ว่างเปล่า ของกลุ่มนายทุน ที่ปล่อยรกร้าง จนมีวัชพืชขึ้นสูงเกือบท่วมหัว เพราะขาดการดูแล ในขณะที่ไอ้สอน ปั่นจักรยานอย่างเร่งรีบ เพื่อให้ถึงบ้านโดยเร็ว พลันมันต้องหยุดชะงักเท้าลง และพยายามเงี่ยหูฟังเสียงที่ได้ยินแว่วมาให้ถนัดชัดเจนยิ่งขึ้น เสียงอะไรวะ เหมือนเสียงม้าวิ่งเลย ไอ้สอนคิด เสียงนั้นดังใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา จนมันแน่ใจว่าเสียงที่ได้ยินมันคือฝีเท้าม้าแน่ๆ ใครเอาม้ามาวิ่งตอนดึกดึกดื่นดื่นวะ แถวแถวนี้ก็ไม่มีใครเลี้ยงม้านี่นา เด็กหนุ่มพึมพำในลำคอ และแล้ว เพียงอึดใจ ร่างใหญ่โตดำทะมึนก็ควบทะยานเข้ามาใกล้ จนไอ้สอนมองเห็นได้อย่างชัดเจน มันถึงกับตกตะลึง ตัวชา ขาสั่น เพราะตัวที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้า มันไม่ใช่ม้าธรรมดาซะแล้ว ร่างกายส่วนบนเป็นคน ที่มีผิวหนังเหี่ยวย่นเหมือนชายชรา แขนสองข้างยาวยืดเก้งก้าง เล็บเรียวแหลมจนดูน่ากลัว แต่ส่วนล่างเป็นม้าที่มีมัดกล้ามแข็งแรง ขาสี่ข้างของมัน ควบตะบึงเข้ามาหา จนฝุ่นกระจายฟุ้ง และยังไม่ทันที่ไอ้สอนจะคิดหลบหลีก หรือกระโดดหนี ไอ้ม้าผีก็ถึงตัวซะแล้ว มันยกขาหน้าขึ้นตะกุยถีบด้วยพละกำลังมหาศาลไปที่หน้าอกเด็กหนุ่มอย่างแรง จนร่างกระเด็นหวือ ลื่นถลายไปกับพื้น เลือดสดๆไหลทะลักพร่างพลูออกปากออกจมูก และก่อนที่สติของมันจะดับวูบลง ไอ้สอนมองเห็นใบหน้าที่เป็นคนแต่ยืดยาวคล้ายม้า และดวงตาที่แดงกล่ำในระยะแค่เอื้อมได้อย่างถนัดชัดเจน เด็กหนุ่มถึงกับเบิกตาโพลงด้วยความตกใจสุดขีด เพราะใบหน้านั้นมันเป็นคนที่ไอ้สอนรู้จักเป็นอย่างดี แต่ทว่ามันไม่มีโอกาสได้บอกเล่ากับใครๆ หรือแม้แต่อ้าปากเรียกชื่อในตอนนี้ เพราะอาชาผียามวิกาลกระโดดเข้าเหยียบย่ำร่างของมันอย่างสิ้นความปราณี รุ่งเช้า ข่าวการตายของไอ้สอนก็แพร่สะพัดออกไป ชาวบ้านที่พอรู้ข่าว ต่างพากันมามุงดูจนเนืองแน่น แต่ไม่นานนักก็แตกฮือเบือนหน้าหนี เพราะทนเห็นสภาพศพไอ้สอนที่เละเทะบี้แบน กระดูกกระเดี่ยวหัก จนร่างกายอ่อนน่วม เสื้อผ้าขาดวิ่น ผิวหนังถลอก จนเห็นเนื้อที่ซีดเผือด เหมือนไม่มีเลือดหลงเหลืออยู่เลย บนลำตัวมีร่องรอยของกลีบเท้าม้า ที่เหยียบกระทืบจนทั่วร่าง ตาเสริม พ่อไอ้สอน นั่งกอดศพร่ำไห้ ปานว่าจะขาดใจตายตามลูกไป จนกำนันปลั่ง ต้องเข้ามาปลอบโยน แล้วช่วยกันประคองแก ออกห่างจากร่างไอ้สอน เพราะไม่อยากให้น้ำตาของผู้เป็นพ่อ ล่วงหยดไปบนร่างกายของลูกมากกว่านี้ นี่มันรอยกีบเท้าม้านี่กำนัน หมู่บ้านเราไม่มีใครเลี้ยงม้าเลยนา แล้วอีกอย่าง ถ้าเป็นม้าธรรมดา มันคงไม่ฆ่าคนหรอก ทิดหยามที่มายืนดูตั้งแต่แรกพูดขึ้น ผีม้าบ้อง กำนันเอ่ยเสียงเบา แต่ว่า ชาวบ้านที่ยืนรวมกลุ่มอยู่ใกล้ๆได้ยิน ต่างพากันหันหน้าจับคู่ พูดคุยวิพากษ์วิจารณ์และคาดเดากันไปต่างๆนานา แล้วไอ้ผีม้าบ้องมันเป็นยังไงล่ะกำนัน ทิดหยามเอ่ยถามกำนันด้วยความสงสัย มันทำให้กลุ่มชาวบ้าน พากันเงียบเสียง แล้วหันมาจ้องมองกำนัน เพื่อคอยฟังคำตอบอย่างใจจดใจจ่อ ข้าก็ไม่รู้แน่ชัดหรอกนะ ได้ยินแต่คนเฒ่าคนแก่เล่าขานต่อๆกันมา บางคนก็ว่าม้าบ้อง มีถิ่นกำเนิดอยู่แถวภาคเหนือตอนบน ระยะหลังก็มีคนพบเห็นในแถบภาคเหนือตอนล่าง และผีม้าบ้อง เกิดจากการผิดกฎเล่นของ บางคนก็ว่าเกิดจากผีม้าเข้าสิง และมันชอบกินของคาวของเน่าเสีย แต่หมู่บ้านเราไม่ได้ตั้งอยู่ในภาคเหนือนากำนัน ก็นั่นแหละ ทำให้ข้าไม่แน่ใจว่ามันจะใช่ผีม้าบ้องหรือเปล่า แต่จากรอยเท้า มันก็ไม่น่าเป็นอย่างอื่น กำนันตอบ พลางขมวดคิ้วครุ่นคิดอย่างหนัก หลังจากนั้น กำนันและชาวบ้านก็ช่วยกันจัดพิธีกรรมทางศาสนาให้ไอ้สอนจนแล้วเสร็จ เพราะดูตาเสริมจะเสียใจจนไม่มีเรี่ยวแรงที่จะคิดทำอะไรไหว และทุกคนก็เข้าใจแกดี ด้วยเพราะตาเสริมอยู่กับลูกแค่สองคน เมียแก ล้มหายตายจากไปนานหลายปีแล้ว ตอนนี้แกก็ต้องอยู่คนเดียว ซึ่งกำนันก็ตบปากรับคำว่าจะแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมเยียนแกบ่อยๆ แล้วหลังจากไอ้สอนตายได้3 วัน ก็เกิดเรื่องร้ายขึ้นอีก เมื่อมีชาวบ้านไปเจอยายแป้นนอนตายอยู่กลางลานดินหน้าบ้านของแก ในสภาพเหมือนกับศพไอ้สอนไม่มีผิด และรอบๆร่างของแก เต็มไปด้วยรอยกีบเท้าม้าที่เหยียบลึกแสดงถึงน้ำหนักตัวเจ้าของรอยเท้า ใครวะ ที่เป็นผีม้าบ้อง ข้าว่าคงต้องรีบจัดการแล้วล่ะ ถ้าปล่อยให้เนิ่นนานอาจมีคนล้มตายอีกแน่ กำนันพูดอย่างอารมณ์เสีย ข้าว่าคืนนี้จะไปซุ่มดูสักหน่อย มีใครจะไปด้วยไหม ข้าว่ามันน่าจะมีวิชาอาคมมากอยู่นา ไม่งั้นคงไม่ผิดกฎจนต้องกลายเป็นผีม้าที่แปลกประหลาดหรอก แล้วลำพังพวกเราชาวบ้านธรรมดาท่องได้แค่นะโมสามจบ ยังไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่าเลย จะเอาอะไรไปสู้กับผีที่มีเวทมนต์ล่ะกำนัน ชาวบ้านคนหนึ่งเอ่ยขึ้น พลางเดินไปหลบหลังเพื่อนบ้าน เพื่อปฏิเสธที่จะสู้รบกับผี กำนันฉันไปฉันไป ทิดหยามพูดโพล่งขึ้นมาทำเอาชาวบ้านหลายคนหันมามองเขาเป็นตาเดียว เอ็งแน่ใจนะ กำนันถามย้ำเพื่อความมั่นใจ แน่ใจสิ ทิดหยามตอบ เอาฉันไปด้วยฉันไปด้วยกำนัน ทิดผุยเพื่อนทิดหยามเอ่ยขึ้นอย่างกล้ากล้ากลัว เอา เอ็งไม่กลัวหรือว่าไอ้ผุย ทิดหยามถามเพื่อนเพราะรู้ดีว่าทิดผุยเป็นคนที่กลัวผีมาก กลัวสิวะ แต่ว่าข้าปล่อยให้เอ็งไปกับกำนันแค่สองคนไม่ได้ไง อย่างน้อยมีเพื่อนวิ่งหนีจะได้อุ่นใจ ทิดผุยตอบ เออ ข้าขอบใจเอ็งสองคนมาก ที่ตกลงไปกับข้า งั้นเย็นนี้ไปเจอกันที่บ้านข้า แล้วอย่าลืมเอาอาวุธติดไม้ติดมือไปด้วยล่ะ ได้เลยกำนัน แล้วหลังจากกำนันไหว้วานชาวบ้านให้ช่วยนำร่างยายแป้นไปวัดแล้ว แกก็รีบกลับบ้าน เพื่อไปเตรียมตัวล่าผีม้าบ้องในคืนนี้ และก่อนจะถึงบ้านแก มันจะต้องผ่านบ้านตาเสริมก่อน กำนันปลั่งจึงแวะเยี่ยมเยียนเพื่อถามไถ่และดูว่าแกยังอยู่ในอาการโศกเศร้ามากน้อยแค่ไหน ตาเสริม ตาเสริมอยู่ไหม กำนันยืนตะโกนเรียกเสียงดังอยู่หน้าบ้าน แต่ทุกอย่างเงียบกริบ หรือว่าแกจะเป็นลมเป็นแล้งไปวะ กำนันคิด พลางกระโดดขึ้นบันไดอย่างร้อนรนด้วยความเป็นห่วง ข้าอยู่นี่ ข้าอยู่นี่ เสียงแหบพร่าของชายชราดังขึ้น ทำให้กำนันต้องชะงักเท้าที่กำลังเหยียบขึ้นเรือน อ้าว ตาเสริม ไปทำอะไรในสวนล่ะ แล้วตาสบายดีแล้วเหรอ เออ ข้าไม่เป็นอะไรแล้ว ตาเสริมตอบ พลางก้มหน้า ก้าวเท้าเดินอย่างงกงกเงินเงินออกมาจากแนวสวนกล้วย ที่มีต้นหญ้าทอดยอดเลื้อยเรี่ยไปตามพื้นมากมาย ตาเสริมค่อยๆเดินล่ะ ระวังจะสะดุดเถาหญ้า กำนันพูด พร้อมกับก้าวเข้าไปหา หวังจะช่วยประคอง แต่ตาเสริมโบกไม้โบกมือเป็นพันละวัน ไม่ต้องช่วยข้าหรอก ข้าเดินได้ ว่าแต่กำนันไปไหนมาล่ะ ข้าว่าจะกลับบ้านน่ะ เลยแวะมาเยี่ยม แล้วก็จะบอกข่าวคราวกับตาเสริมก่อน ว่าช่วงนี้ตาระวังมากๆนะ เพราะเมื่อคืนยายแป้นก็โดนผีม้าบ้องฆ่าตายอีกคนแล้ว เออ ข้าก็ไม่ได้ไปไหนอยู่แล้ว ช่วงนี้เดินเหินก็ไม่ค่อยไหว ไม่รู้เป็นอะไร ขาแข้งมันสั่นไปหมด ตาเสริมตอบ พลางก้มหน้าเดินขึ้นบ้าน งั้นข้ากลับบ้านแล้วนะ กำนันกล่าว แต่ตาเสริมไม่ตอบ ได้แต่ก้มหน้าก้มตาเดินลับหายขึ้นเรือนไป เวลาค่ำมืด คืบคลานเข้ามาครอบคลุมไปทั่วบริเวณ พระจันทร์แหว่งเว้า เริ่มส่องประกายทอแสงสีนวลทางทิศตะวันออก สามบุรุษหนุ่ม เริ่มเข้าตำแหน่งที่วางเอาไว้ โดยกำนันกับทิดผุย ปีนขึ้นไปแอบอยู่บนต้นไม้ใหญ่ริมทาง ที่ชาวบ้านใช้สัญจรไปมา พร้อมกับปืนลูกซองคนละกระบอก และกระสุนเต็มอัตราศึก ส่วนทิดหยามที่ใจกล้า อาสาเดินเป็นเหยื่อล่ออยู่เบื้องล่าง พกมีดหมอเล่มยาวของต้นตระกูลที่ตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นไว้ที่เอว แล้วพันทับด้วยผ้าขาวม้าอีกชั้น และไม่ลืมที่จะเอาตะกรุดเครื่องรางของขลัง มาแขวนไว้ที่คอ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ และเหตุที่ต้องมีเหยื่อล่อ เพราะพวกเขาคิดว่าถ้าทุกคนแอบซ่อนอยู่บนต้นไม้อย่างเดียว ไอ้ผีร้ายมันอาจเดินสเปะสปะไปทางอื่น โดยที่พวกเขาไม่รู้ และไม่สามารถกำหนดทิศทางมันได้ ซึ่งอาจจะเสียเวลาไปเปล่าๆ ปะเหมาะเคราะห์ร้าย ถ้ามันไปเจอชาวบ้าน ที่เผอิญออกมาถ่ายหนักถ่ายเบา อาจจะมีคนตายเพิ่ม ดังนั้นทั้งสามจึงตกลงใช้แผนเหยื่อล่อ ทิดหยามเดินวนไปวนมาบนถนนลูกรังที่เงียบสงัด โดยไม่ทิ้งห่างจากต้นไม้ใหญ่สองต้น ที่กำนันและทิดผุยแยกกันนั่งคุมเชิงอยู่ สายลมพัดเอื่อยในยามดึก พาความเย็นเยือกเข้ามาปะทะร่างของสามหนุ่ม จนต้องกอดอกเพื่อคลายหนาว ทันใดนั้น เสียงดังกรุบกรับ กรุบกรับ ที่ฟังดูก็รู้ว่ามันเป็นเสียงกีบเท้าม้ากระทบกับพื้น ดังแว่วใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ทิดหยาม ชักมีดหมอออกมาจากเอว แล้วถือกระชับไว้แน่น ใจเต้นโครมคลาม จนแทบจะกระเด้งกระดอนออกมานอกอก พลางหันหลัง เหลือบตาขึ้นมองบนต้นไม้ทั้งสองต้น ก็เห็นกำนันและทิดผุย ยกปืนอยู่ในท่าเตรียมพร้อม และแล้ว ร่างสูงใหญ่ดำทะมึน ก็วิ่งขโยกขเยก ออกมาปรากฏกาย ท่ามกลางความสลัวของถนนลูกรัง สามหนุ่ม ถึงกับมือเท้าเย็น เลือดในกายจับตัวเป็นก้อน ปากอ้าค้างเบิกตาโพลง จ้องมองสัตว์ยามวิกาลด้วยความตื่นตระหนก ผีม้าบ้อง ทิดหยามพึมพำเสียงเบาหวิว จากคำบอกเล่าที่เขาเคยได้ยินมา มันไม่น่าหวาดกลัวเท่าเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้เลย ทิดหยามและเพื่อนร่วมชะตากรรมถึงกับคอแห้งผาก กลืนน้ำลายอย่างฝืดคอ จ้องมองปอบม้าบ้อง ตาไม่กระพริบ แต่เพราะความสลัวลาง บวกกับยังอยู่ในระยะห่าง พวกเขาจึงเห็นใบหน้าของคนที่ยืดยาวคล้ายม้าไม่ชัดเจนนัก สัตว์จอมโหดครึ่งคนครึ่งม้า จ้องมองทิดหยามอย่างดุร้าย ด้วยดวงตาที่แดงฉาน พร้อมกับใช้ขาหลัง ตะกุยดินจนฝุ่นกระจายฟุ้ง และแล้วมันก็พุ่งทะยานเข้าใส่ทิดหยามที่ใจกล้าออกไปยืนท้าความตายอยู่กลางถนนอย่างรวดเร็วและดุร้าย ก่อนที่ผีม้าบ้องจะควบทะยานเข้าถึงตัวทิดหยาม พลันเสียงปืนก็ดังสนั่นขึ้นสองนัดซ้อน ร่างไอ้ปอบม้าเซถลาวูบด้วยแรงปะทะของกระสุนปืน แต่ทว่าเพียงพริบตามันก็ตั้งหลักได้ แล้วหันกวับกลับมามองกำนันกับไอ้ผุยที่นั่งตะลึงงันอยู่บนต้นไม้ เพราะไม่คิดว่าปืนจะเอามันไม่อยู่ แต่สิ่งที่น่าตกใจมากกว่า คือใบหน้าของผีปอบม้า ที่แหงนเงยปะทะแสงเดือนที่สาดส่อง จนเห็นหน้าตาได้อย่างชัดเจน ตาเสริม
ตาเสริม
ทุกคนอุทานขึ้นเกือบจะพร้อมกัน และในขณะที่ทุกคนกำลังตกตะลึงอยู่นั้น ผีม้าบ้องก็ควบทะยานเข้าใส่ทิดหยามทันที พร้อมกับกวัดแกว่งมือที่ยาวเก้งก้าง วาดพลัวเข้าใส่ใบหน้าทิดหยามอย่างแรง หวังให้สิ้นชีพ คอหักในฝ่ามือเดียว แต่ว่าหนุ่มใหญ่ได้สติก่อนที่ฝ่ามืออันใหญ่โตจะสัมผัสกับหน้าของเขา ทิดหยามถอยหลังกลูดออกไปหลายก้าว ปลายเล็บไอ้ปอบม้าเฉียดวืดผ่านหน้าไปแค่เส้นยาแดงผ่าแปดเสียงปืนลูกซอง5 นัด จากสองชายฉกรรจ์รัวถี่ยิบ ทิดหยามรีบก้มหมอบหลบกระสุนปืนลงนอนราบกับพื้น เพราะไม่เชื่อฝีมือการยิงปืนของทั้งสองคน และก็จริงอย่างคาด กระสุนบางลูกพุ่งลงดินจนฝุ่นกระจาย ห่างจากเขาไม่ถึงเมตร เฮ้ย เล็งหน่อยสิวะ ทิดหยามตะโกนแข่งกับเสียงปืน เฮ้ย ทิดหยาม ระวัง อย่าให้มันกระโดดข้ามตัวได้ เสียงกำนันตะโกนลั่นอย่างตื่นตระหนก หนุ่มใหญ่หันกลับไปมองไอ้ม้าผีทันที คุณพระ ไอ้ปอบม้า วิ่งควบเข้าหาเขาอย่างรวดเร็ว ทิดหยามไม่รอช้า ออกแรงม้วนตัวกลิ้งหลบ แข่งกับเวลาเพื่อยื้อแย่งชีวิตกับมัจจุราชสี่ขา ร่างของเขาล่วงหล่นจากขอบถนน ตกตุบลงป่าหญ้าที่ต่ำกว่าพื้นถนนเกือบเมตร จากการที่มีต้นหญ้าเล็กๆขึ้นอยู่มากมาย มันจึงเหมือนพรมที่รอรับร่างของเขา จึงไม่ได้เกิดบาดแผลใดๆ กำนันกับทิดผุย ได้จังหวะขณะที่ไอ้ม้าผีทะยานเข้าใส่ทิดหยาม โดยไม่ได้สนใจพวกเขา ทั้งสองบรรจุกระสุนชุดใหม่เข้าจนเต็มรังเพลิง แล้วยกปืนขึ้นสะพายบนบ่า ปลายปีนลงจากต้นไม้อย่างรวดเร็วและเงียบกริบ เพราะเขาทั้งสองคนไม่ยอมให้ทิดหยามเสี่ยงตายคนเดียวแน่ กำนันปลั่งบรรจงเล็งศูนย์ปืนเข้าหัวไอ้ปอบนรกอย่างใจเย็น ส่วนทิดผุยเหมือนนึกอะไรขึ้นมาได้ เขาหักลำกล้องเสียงดังแก๊ก แล้วเทเอากระสุนลูกที่บรรจุไว้ก่อนหน้านั้น ออกจนหมด แล้วล้วงมือเข้าไปในกระเป๋ากางเกง แต่ทว่าทิดผุยกับกำนันต้องผงะถอยหลัง เพราะเสียงจากการหักลำกล้องในความสงัดเงียบของทิดผุย มันทำให้ไอ้ผีปอบม้าบ้องได้ยินอย่างถนัดชัดเจน มันหันขวับกลับมามองสองหนุ่มอย่างโกรธแค้น ทิดผุยมือสั่นเทาจนไม่สามารถบังคับทิศทางให้กระสุนอาคมลูกเดียวที่มีเข้าไปอยู่ในรังเพลิงได้ กำนันปลั่งไม่รอกระสุนอาคมของทิดผุย แกเหนี่ยวไกลั่นกระสุนเข้าใส่ผีม้าบ้องตาเสริมทันที กระสุนลูกโดดพุ่งตรงเข้าตาสีเลือดของมันอย่างแม่นยำ เลือดสีแดงฉานสาดทะลัก ไอ้ปอบร้ายร้องลั่นอย่างเจ็บปวด ในขณะเดียวกัน ทิดผุยที่ใส่กระสุนเวทมนต์ได้สำเร็จ ก็วาดปลายกระบอกเข้าใส่ไอ้ผีร้าย ด้วยมือที่ยังสั่นระริก กำนันเห็นท่าไม่ดี ถ้าขืนให้มันยิง คงเสียกระสุนเปล่า แกจึงเอื้อมมือไปคว้าปืนจากทิดผุย พร้อมกับเล็งไปที่ตาของไอ้ผีม้าบ้อง ที่อดทนต่อความเจ็บปวด พุ่งทะยานเข้าหาพวกเขาอีกครั้ง กำนันปลั่งไม่รอให้มันเข้ามาใกล้มากกว่านี้ แกเหนี่ยวไกส่งกระสุนอาคมพุ่งออกไปทันที กระสุนเวทมนต์ทะลุทะลวงเข้าตาที่เหลือจนเลือดพุ่งกระฉูด ไอ้ปอบม้าร้องลั่นลงไปนอนเกลือกกลิ้งอยู่ที่พื้นอย่างสุดแสนทรมาน อิทธิฤทธิ์ของกระสุนอาคมค่อยๆลื่นไหลเข้าสู่ร่างกายของปอบผีม้าอย่างช้าๆ ทำให้ร่างของมันสั่นระริกด้วยความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส กำนันเห็นว่าไอ้ผีม้าจอมโหดคงไม่สามารถลุกขึ้นมาทำร้ายใครได้อีก แกจึงเดินเข้าไปหา พร้อมกับทิดหยามและทิดผุย พลางเอ่ยถาม ตาเสริม ทำไมโหดเหี้ยมเหลือเกิน ฆ่าได้แม้กระทั่งลูกตัวเอง ไอ้สอนมันไม่ใช่ลูกข้า มันเป็นลูกชู้ เมียข้ามันคบชู้ ข้ารู้ก็ตอนที่ไอ้สอนเริ่มโตแล้ว ข้าโกรธและโมโหมาก ไม่รู้จะทำยังไง ข้าเลยไปเรียนวิชาคุณไสย แล้วเสกของเข้าท้องนางเมียทรยศ และข้าก็นั่งมองมันตายอย่างช้าๆ แต่ข้าโชคร้ายที่ทำผิดกฎของเลยเข้าตัวข้า แล้วหลังจากนั้นข้าอดใจรอจนไอ้สอนอายุเท่าพ่อของมันตอนที่มาเป็นชู้กับเมียข้า และก็สบโอกาสในคืนนั้น พวกมันสมควรตายแล้ว ตาเสริมพูดด้วยความเจ็บแค้น ส่วนยายแป้น ข้าขอโทษ ข้ายับยั้งชั่งใจไม่ได้จริงๆ หลังจากที่ข้าไอ้สอนแล้ว ข้าก็ควบคุมตัวเองไม่ได้เลย ตาเสริมกล่าวด้วยเสียงเศร้าสร้อย อโหสิกรรมให้พวกเขาเถอะนะ จะได้หมดเวรหมดกรรมซึ่งกันและกัน กำนันพูดได้แค่นั้น ร่างของตาเสริมก็แข็งเกร็งและแตกกระจายจากแรงระเบิดของกระสุนอาคม รุ่งเช้า กำนันก็นิมนต์พระมาทำพิธีเผาร่างตาเสริมในสภาพท่อนบนเป็นคนและท่อนล่างเป็นม้า จนสลายกลายเป็นเถ้าถ่านตรงนั้นเลย ส่วนบ้านตาเสริมก็ถูกทิ้งร้าง ปล่อยให้ผุพังไปตามกาลเวลา และตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครพบเจอกับผีม้าบ้องอีกเลย และนี่คือเรื่องทั้งหมดค่ะ